สวัสดีครับ วันนี้จะมาเยียะข้าวหื้อกิ๋นนะครับ ตำเห็ดลมนะครับ อาหารเหนือๆ บ้านเฮาเลยครับ ง่ายๆ เลยครับ เมนูนี้ ส่วนประกอบก็มีเห็ดลมนะครับ หอมแดงนะครับ กระเทียมครับ ต้นหอม ผักชีบ่ได้ซื้อมานะครับ แล้วก็มีพริกนะครับ พริกดิบนะครับ มีเกลือ ผงชูรสนะครับ แล้วก็ปลาร้าครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นำเห็ดลมนะครับ มาต้มไว้ก่อนนะครับ ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ พอต้มเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นะครับ มาสับนี่แหละครับ หั่นเลยครับ รอมันหายฮ้อนก่อนนะครับ ถึงมาหั่นนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาพริกนะครับ มาคั่วก่อนนะครับ หอมแดงครับ ใส่ลงไปนะครับ คั่วจนมันสุก ให้มันกลิ่นหอมๆ เลยนะครับ ให้มันสุกเลยครับ พริกสุกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาจะตำกั๋นแล้วนะครับ ใส่ลงไปครับ หอมแดง กระเทียม พริก กระเทียมครับ ใส่ลงไป เกลือครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผงชูรสนะครับ ผงนัวใส่ไปครับ ทีนี้ก็ตำเลยครับ หลังจากนั้นเฮาตำพริกเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ไปเลยครับ เห็ดลม มันเข้ากั๋น นี่แหละครับ ใส่ปลาร้าไปหื้อหน้อยนะครับ หั่นหัวหอมไว้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ เอามาคั่วให้มันหอมๆ นะครับ ใส่ไปเลยครับ ผัดให้มันหอมๆ ได้เลยครับ ใส่ไปเลยครับ ต้นหอมนะครับ พอดีผักชีบ่ได้ซื้อมานะครับ เลยจะใส่แต่ต้นหอมครับ เสร็จแล้วครับ ตำเห็ดลมนะครับ พร้อมรับประทานได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูตำเห็ดลมนะครับ กิ๋นกับไข่ต้ม แคบหมู ข้าวสวยฮ้อนๆ นะครับ หรือข้าวเหนียวก็ได้นะครับ